มาอุบลนะครับต้องมา คิดถึงก๋วยจั๊บญวนตีนไก่นะครับเดี๋ยวผมจะกินก๋วยจั๊บญวนตีนไก่ ใช่กินก๋วยจั๊บต้องลองกินก๋วยจั๊บตีนไก่ ลงทุน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่พริกให้ดูจะใส่พริกให้ดู ส้มนิดนึง ก๋วยจั๊บอุบลนี่ต้องใส่อย่างนี้ น่ากินเลย ก๋วยจั๊บตีนไก่ครับ มาอุบลนะต้องกินก๋วยจั๊บอุบลไม่งั้นเหมือนมาไม่ถึงอุบล ตีนไก่
มีตีนไก่ด้วยนะ